ถามป้าเพิ่นรู้สิกินหยังเพิ่นสิกินน้ำหยังน้องหลาบริการเนี่ยต
อ่า มีเดมีอาหารอาหาร
ี
อ่านให้เพิ่นฟังหน่อยติ
เมนูก็คือ
อ่า
ตำทะเลรวมตำกุ้งสดตำหอยเกียงตำรวมแล้วก็ตำหอยตำตีนไก่ตำมะฮง
ตำหอยว่าซั่นป้า
อ่าตำหมี่ตำซั่วทอดลูกชิ้นทอดเป็นไฟรายแล้วก็สิมีทอดเอ็นงัวทอดหมูแดดเดียวอาหารอาหารเฮาก็มีส่ำนี้เนาะ
ป้าเอาอะไรได้หมดใช่ไหมที่น้องพูดมาน่ะ
อ่านก่อน
ดูเมนูก่อนก็ได้
ป้าอ่านออกบ่ ตัวลาวนะ
อ่านไม่ออกเดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังก็ได้นะ
เอ่ออ่านอีกรอบหนึงอ่านเป็นภาษาไทยเด้อ
บ่ได้ยินเลย
ป้า
อ่านเป็นภาษาไทยใช่ไหมอ๋อตำตำทะเล
บ่ได้ยินเลย
ไม่ผมไม่เห็น
รวมแล้วก็ตำกุ้งสด
ผมไม่เห็นเนี่ยมันไม่เห็นมันมุมกล้องมันไม่ได้ครับท่าน
ตำหอยแครงแล้วก็ตำตำรวม
ท่านสวครับมุมกล้องไม่ได้ครับไปนั่งที่นั่นครับ
ตำหอยแล้วก็ตำตีนไก่
นั่งหัวโต๊ะก็ได้นั่งหัวโต๊ะก็ได้ เออนั่งหัวโต๊ะก็ได้
ตำมะละกอถ้าว่า
เออ
อ่าอยู่ลาวใช่ไหมเขาเรียกว่ามักหง
มันก็
ถ้าอยู่ไทยก็ตลอดตำมะละกอค่ะแล้วก็ ตำหมี่ตำซั่ว ทอดลูกซีนแล้วก็ทอดเป็นไฟราย
อืม อืม
ตามสัวหรือตามสัว
ทอด เอ่อขอโทษนะคะที่พูดผิด
แล้วมัน
อ่า
อ้ายเพิ่นได้น้องล่ะ
ตัวจริง ตัวจริงสวยกว่า
ได้นะคะ
ใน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 กล้องไหม เอาอย่างนี้ตัวจริงสวยกว่าในกล้องไหม ป๋าอึ้งอังอังสงสัยเขิน พูดไม่ออกพูดไม่ถูกเลย
เจอสาว
อ่าจะกินเป๊ปซี่หรือว่าเบียร์เบียร์ลาวเบียร์ลาว
เบียร์ เบียร์เบียร์
โอเค
เบียร์ผสมโคกเลย
คือง่ายคือง่ายวะ
ผสม น้ำสีหวาน สบายดีเด้อน้องนวล
สบายดีน้องนนตา
อย่างแบบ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 นี้
ย่างผ่านกล้องแบบบาดแบบบาดแต่ว่าบ่สบายดี
แบบแบบอยู่เนาะ
เป็นไรตาร้อนๆหนาวๆเลย
อากาศร้อน
อุ้ยมาเจอน้องน้ำหยาดเลยร้อนๆหนาวๆเลยบูบูบ้าบ้าเลยใช่ไหม
ใจเต้นตึกตักตึกตัก
อ่าโธ่
โอ้ยการยินนำมีการดี
อ๋อ ถ้าเป็นแขกใช่ไหมหนูทุกคนค่ะ
เอาบริการเนาะ
บริการทุกคนค่ะ
โอ้ยอย่าว่าอ้ายนี่ลิ้นกินเองนี่อย่าว่า
อ๋อ
โอ้ย
แขกคือกันนะ
เพราะว่ามีพี่มีเมียค่ะ
กำลัง
พี่มีเมียมาด้วย
อ๋อ
เอามีเมียมียังลูกค้าเนาะ
หรือว่าคนมีเมียมากินบ่ได้เสียเงินบ่เนาะ
เออ ตายแล้วคนมีเมียมากินไหลิ้นเองจิ
ใช่ค่ะ
โอ้ยบาปโหดหาคนโสดยากเลยน้องหลาสิมากินห่างเลย
อ๋อได้หมดแต่ว่าถ้า อ่า อาหารเราเอาอะไรไหม
บ่ถามชื่ออ้ายเพิ่นบ่รู้จักอ้ายเพิ่นได้
ตั้งชื่อให้เพิ่นแหล้ว
เคยคุยกันแล้วบ่
ไม่นี่ว่า บ่เคยคุยแต่
ถามมาถามได้ถามได้ลองถามเบิ่งเอออ้ายชื่อแนวใดอายุเท่าใดเอออยู่แถวใดจังหวัดใดหั้นนะ
เอออ้ายมาแต่ไสเออ
เจ้าและถาม
ป้าก็มีของมาเซอร์ไพรส์น้องด้วย เออ มีของมาเซอร์ไพรส์น้อง
บ่มี
บ่แม่นรถห้างเฮา
บ่แม่นรถทานเฮา
จะรถป่วย
โอ้ยเจ้าก็ได้ เอาไปเลย
แล้วเดี๋ยวเขาไม่ได้หลอกพ่อเนาะ
เอาคนเดียวเด้อ
อืม
จอดตอนทางเราบ่
เออเขาเดี๋ยวเขาไม่ได้หลอกพ่อ
เออนั่นอยู่
เออฉันคิดว่าลงไปซื้อของแป๊บหนึ่งมั้ง
อย่าให้เฮาอะไร
อันนั้นก็สาวโสดได้นะ
ตำกุ้งสดแน่ๆจักบาท
โอเคค่ะ
หรือว่าเห็นโพสเนี่ยที่แซ่บอยู่บ่เด้อคันบ่แซ่บแต่ตำแม่ค้าเด้อว่าซั่นเห็นโพสอยู่
อ่า ถ้าไม่อร่อยก็ตำเมค้าได้
แมน เอามาลองพิสูจน์เบิ่งบาดนี้
ยำแม่ค้า
ว่าจะแซ่บไหม
เอายำแม่ค้า
อืม ทอด
น้องวาดว่ามานั่งนำบ่น้องวาด
หมูแดดเดียว ตำรวม
นี่นะไหม
ช่องเขาคนมีเมียมานำหมู่เห็นเนาะ
ปลามีแต่ตำนะปลามีแต่ตำนะ
มีแต่ตำอาหารแบบ
ร้านนี้มีแต่ตำอย่างเดียว
ข้าวมันชิบมีแล้วยังไม่ได้ลงเรียน
ทอดเอ็นวัวไหมป๋า
ย
กินก็กินไป เขาไม่กิน
เอาตำกับหมูแดด หมูแดดเดียวนะเด้อทอดหมูแดด
ำหมูเด็ดเดี่ยว
ตำมือทอด
หมูเด็ดเดี่ยว
ตำกุ้งสดกับมันทอดหมูหนนะทอดหมูแดด ตอนนี้นะจะก็กินตำกุ้งสด
เขาจะกินตำทะเล
ตำทะเลเหรอ
ตำทะเลรวม
เออทะเลรวมน้ำเนี่ยสองตำ
ตำทะเลรวมแล้วก็ตำกุ้งสด
อ่า
ก็ทอดหมูเด็ดเดี่ยว
ตำ
ป้ากินอะไรไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเขาสั่งมาแหละเดี๋ยว
เออเขากินได้หมดนั่นแหละ
อืม
ถ้าน้องน้ำหยาดกินอะไรเขาก็กินได้หมด
อ๋อได้
ไปกินอย่างเดียวนั่นแหละ
ก็สั่งมาสั่งเผื่อป้าเขาด้วย
อ๋อได้
นอกนั้นกินหมดไปกินอยู่อย่างเดียว
คือ
ไป
เอ้ยทอดเป็นไฟพร้อมเลยเอ้ย
โอ้ยเสียงนกเนาะ
เอาสองจานเลยบอกด้วย
ได้ได้เฮ้ย ตำกุ้งสดเอามาลองเบิ่งจานหนึ่งก่อน ไอ้พออยากตำแม่ค้าได้
นี่เดี๋ยวมีค่านั่นลองได้เลย
มันบดแซ่บเพราะว่าตำแม่ค้าแทนเพราะว่า
ห้านี่ถ้าบ่แซ่บบ่หับประกัน
แม่นบ่
แม่นของบ่สดบ่หับประกัน
เออบ่รับประกันเด้อ
พังดีๆกับแม่งทะแม่งเนาะพังดีๆได้
แม่นถ้าถ้าสมมุติเขาหับประกันแล้วแบบ
จะเป็นอะไรนะ
มันแบบถือของเสียเลยอีหยังมันบ่แซ่บอีหลีแหละเขาสิมาติเฮาหั่นน่ะ
ทำทุกอย่างบ่มีหับประกัน
ครับ แม่นทุกอย่างเขาต้องหับหับ
สั่งมากินได้คือกินกินบ่ได้ก็บ่ต้องกิน
เฮ้ยไอ้ห้านี่มีแต่สาวโสดบ่หรือว่ามีเจ้าของมาแล้ว ผู้ย่างอยู่นั้นมีเจ้าของแล้วบริสุทธิ์
โสดอยู่เด้อ
อ่า
โสดผู้ย่างก็โสด
โสดบ่ มีแต่สาวโสดบ่ห้านี่บ่
แม่นนี่ก็สาวโสดค่ะ
โอ
สามคนโสดหมดเลย
้
แม่น
โสดจักเปอร์เซ็นต์
เออ
ร้อยเลยให้ร้อยเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คันสิเว้าหาคนคุยกันยาก
น้องน้ำหยาดน้องน้ำข้าวเนาะ ครั้งแรกที่เขามาเจอครั้งแรกนะผมมาเจอ ตัวเป็นๆ ตัวเป็นๆเลย น้องน้ำหยาดอายุจักปีแล้วไอ้ขอถามหน่อย
อ่าสาวปีปีนี้ล่ะ
โอ้ สาวปี สิไปอยู่ไอ้จันน้ำปลาได้หรือบ่น้องน้ำหยาด
เพิ่นบ่เอาดอกค่ะเขาเป็นลูกสะใภ้ซะนะ
อ่า เพิ่นบ่เอาว่าซั่น ป๋าน้องว่าเพิ่นบ่เอาดอกว่าซั่น
น้องยังป้าบ่เอา เว้านี่ใจอยู่บ่ว่าป้าบ่เอานี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
คุยกันถือคอนี่ป้าจะชวนไปอยู่นำบ่ได้ ถ้าคุยกันถือคอนี่
แม่นบ่คุยกันก่อนแม่นนี่นะ
อืม แม่นป้าเพิ่นก็บ่ได้เอาไปนั่นดอกก็คุยก่อนแล้ววะ
อีกอย่างก็
อืม
บ่ฮู้ว่าเออแบบต่างคนต่างบ่ฮู้กันหั้นนะ
เด้พูดเด้มื้อนี้นะ
แม่นฮู้อยู่ตอนนี้เห็นตัวจริงแล้ว
<laughs> นี่
เห็นไดตัว
แบบก็ยังบ่เคยเห็นแบบบ่มีไผมาแบบว่ามาเจออยู่ห้านแบบมาแบบว่าบ่เคยคุยกันแต่ว่ามาเห็นกันแบบนี้นะ
โอ้
อื
อันนี้ครั้งแรกบ่แบบว่ามี
ม
เอฟ ซี มาหาฮอดห้างนี่นะ
แม่น
เนาะครั้งแรกเนาะ
แม่นก็ครั้งแรกเลยที่ว่าบ่เคยคุยแล้วก็บ่เคยอิหยังแล้วก็มาเจอกันครั้งแรกหั้นนะ
อืมตื่นเต้นอยู่บ่หรือว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยบ่
ก็ตื่นเต้นอยู่
เนาะ
ตื่นเต้นอยู่เพราะว่า
เป็นครั้งแรกเด้
แม่น
ก็ถามเพิ่นที่ว่า เคยรู้จักเคยเบิ่งน้องบ่จังซั่นจังซี่ก็ถามลาว ไปเห็นน้องอยู่ไสไปรู้จักอยู่ไสคือมาถือก็ว่าไปติ
ยันอายเพิ่นฟังเราบ่
เอาออกฟังรถ
ได้เราก็ได้ดอกฟังได้เป็นบางคำ
ฟังเราออกบ่ อันนี้ไอ้เห็นเฮาอยู่บ่ไหน YouTube YouTube บ่หรือว่าจังใดหรือว่าเออ
แม่น
YouTube อ๋อ
ก็ถามว่าอ้ายประทับใจน้องตรงใดก็ว่าไปติ
เป็นนั่นเลยบ่
อ่า
ถามเบิ่งเนาะอะอะไรให้คำตอบแล้วก็ถามเบิ่งนะ
ประทับใจตรงไหนประทับใจตรงสาระ
พวกเขาบ่ได้ยิน
เสียงรถเนาะ
อืม
รถแล่นลายเลย
ตายรถมานี่โทรศัพท์บ่มีไมค์ซับ
คันมีไม้นะใครอยู่ได้
ไม่หนูมีภาระเยอะ
ให้เขาถ่าย
บึ้งเอ้ย
นี่แหละคนจริง ของแท้มาเจอกันตัวจริงโลดบ่ต้องคุยผ่านแชท คุยผ่านแชทมันมันมันบ่แน่นอน
แม่น
มาเจอตัวจริงเนี่ยคุยเจอตัวหน้าเนี่ยมักคือมักบ่มักคือบ่มักโลด
แม่นอันนี้
อืม
ถ้าเขาสามารถก็ได้ค่ะอยู่ในแชทเขาบ่ฮู้ว่าเขาสิหายออกจากเขามื้อใดบ่ฮู้หั้นนะ
นั่นแหละ แม่น
เบิ่งให้แหน่
คนเดียว คือป้าเพิ่นอยากมาให้น้องมาเบิ่งเบิ่งอ่ะป้าป้าตัวจริง
แต่สายแน่นถึงจ้องนาว
<laughs>
ต้องใส่เพลงนี้แล้ว สุดเจ้าสองคน
ผิดบ่วะ
สองเฮาใส่กันแน่เด้ออ่า
<laughs>
ก็นะมันเสีย ต้องได้แน่นอนนะบัดนี้
เอาว่าจะลงไทย
กองเชียร์เนี่ยบ่ต้องห่วงรถนั้นเนี่ย
อันนี้ยังเพราะว่ายังมีภาระเยอะที่บ้าน เนี่ยต้องหาตังค์ส่งน้องเรียนแล้วก็ หาตังค์เอาง่ายๆก็ ส่งตัวแบบว่าอ่าเลี้ยงตัวเองด้วยเนี่ย
ส่งน้องเฮียนนำ
แม่นแล้วก็มี
เอาไปไหนว่าไปไปทำงานที่ไทย
มียังไม่รู้ว่าจะจะลงไทยวันไหนยังไม่รู้เลย
อ๋อ
อย่างก็ ยังหาตังค์
เตรียมกระเป๋ามาให้แล้ว บอกว่า
อันนี้ป๋ามีกระเป๋ามาให้ด้วย อาสัน กระเป๋าแบบว่าเจ้าสิเดินทางเองเป็นกระเป๋าลากนี่นะ
พร้อมเลยบ่
เดินทางไปหันไปนี่เพิ่นจะ
ปลาเพิ่นเตรียมให้พร้อมเลย
พร้อมไปบ่
กระเป๋าใส่เสื้อผ้ามาให้เลย
โอ้เสียงรถ
ต้องขอ
เอาก็ไม่
ขออภัยพี่น้องเลย
ไปทำวันเนี้ย
เสียงรถมันหลายเนาะเสียงดังโพด
อ่า
ก็ไม่ไปทำวันเนี้ย
ร้านอาหารใช่ไหมเนี่ย
ไม่กันไหนว่าเห็นเราเป็น โต๊ะสวยเลย
น้องน้ำหยาดนั่งคุยกับป๋า
เออ ลองลองไปทำมาดู ว่าจะ
ทำอะไรอะ
จัง
แล้วว่าอย่าง
ว่าให้
อยากให้น้อง
อยากลองไปทำมาดูที่ว่ามันแซ่บ
โอ้อยากกินฝีมือน้องน้ำหยาด
อ๋อ
อ้าวบาทนี่
ได้นะคะ
ป้าอยากลองชิมฝีมือน้องน้ำยา
ได้
แซ่บอยู่บ่
ได้บ่
เดี๋ยวหนู
เนาะ
เดี๋ยวหนูไปทำให้ก็ได้
อย่ากดดันไหนต้องให้ฝึกฝีมือไหน
ได้ถ้าไม่อร่อยนี่ก็ไม่เอาตังค์เลย
เออ เออ เอาแบบได้กินแล้วบ่ลืมอะนะ
กินแล้วก็เออคิดถึงเสมอว่าร้านอยู่นี่เลย
เออ
ไม่แว่บ่ มารอบหน้าบ่ต้องแว่วะ
นี่มาเมื่อไหร่ก็ต้องแว่เนี่ย
<laughs> เห็นว่ากินเทียเดียวแล้วแล้วเลย
กินทีเดียวลืมร้านเลยยันวะ
ไปให้น้องน้ำยาเฮ็ดหยังเอามาให้กินบัด
วาดวาดอาจารย์มาหน่อย
นะป้า
ขอแย่ได้
ให้เขาไปทำอะไรให้กิน
ฮะ